สวัสดีพี่น้องนะครับ มาพบพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานนะครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมากินไส้กรอกอีสานนะครับ ไส้กรอกอีสานแกล้มกับขิงดองพี่น้อง แล้วก็กัดบักพริกตาม บอกเลยว่าเด็ดมากๆ ผมมักไส้กรอกอีสานญ้อนว่ามันมีน้ำจิ้มให้นำนะครับ มีน้ำจิ้มด้วยนะครับ ถ้าเป็นไส้กรอกแบบใหญ่ๆ อีหลีเพิ่นจะบ่กินกับน้ำจิ้มนะครับ เพิ่นบอกมาจั่งซี้นะครับพี่น้อง แต่ว่าผมมักแบบนี้ มา บัดทีนี้มาแซ่บนำกัน ผักก็บ่มีดอกครับ มีแค่ขิงดองแล้วก็มีบักพริกเท่านี้ล่ะนะครับ ขออภัยหลายๆ ว่าสิแวะตลาดก็บ่ได้แวะเลย มา มา ร้านเดิมร้านประจำนะครับ ร้านนี้แซ่บมาก พู้นนะ น้ำจิ้มแบบเหนียวตุยๆ เลยพี่น้อง อื้อหือ ขิงดอง กัดพริกตาม กลิ่นบักพริกนี่ขึ้นดัง พริกเผ็ดอยู่ตัวนี้ ตายตาย <laughs> ซื้อมาสามถุงครับ แต่ว่าเอาลงแค่สอง อีกหนึ่งบ่ได้เอาลง ย้านมันหลายโพด อื้อหือ เป็นไส้กรอกวุ้นเส้นครับ นำมันอีกก่อนนะ โดนๆกินเทื่อหนึ่ง แซ่บ จนว่าค่ำพี่น้อง มื้อใดก็ได้ แค่สิได้กิน จนว่า 6 โมง บัดนี้ยามค่ำแฮ่งมืดเร็วบัด เอ้ย ยามค่ำแฮ่งมืดเร็วว่าซั่นว่า บัดสิเข้าหน้าหนาวแฮ่งมืดเร็ว ขออนุญาตพี่น้องนะครับ ขิงดองเป็นอิหยังที่เข้ากันมากกับไส้กรอกเนาะ แซ่บพี่น้อง แซ่บ แซ่บ คัก แต่นี่ก็สิกินบ่เบิดอยู่พี่น้อง ปานนั้นสิเท สามถุง ตะกะหลาย ซื้ออิหยังยามใดนี่ ย้านแต่บ่อิ่ม แต่ว่ามันเอาไปอุ่นกินต่อได้ครับ ใส่เครื่องอบกินต่อได้เลย แป๊บเดียวสิมืดแล้ว มาเผ็ดเอาช่วงท้ายบัดนี้ครับพี่น้อง โอ้ สมอยาก แต่ว่าอิ่มครับบัดนี้ ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามรายการของผม หากว่าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้นะครับเด้อ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบพระคุณหลายๆ สวัสดีครับ